ไทยมีอะไรดี ทำไมคนมาเลเซียส่วนใหญ่ชอบเที่ยวไทยมากกว่าบ้านเกิดตัวเอง ก็เล่นเอาชาวเน็ตมาเลเซียแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง หกสิบเก้า บาท สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน ชาวมาเลเซียเนี่ยชื่นชอบประเทศไทยมากจริงๆนะครับ นี่ผ่านไปแค่ สอง เดือนเท่านั้นก็มีคนมาเลเซียเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยมากกว่า แปดแสน คนไปแล้วยูทูบเบอร์ชื่อดังมาเลเซียอย่างฟิกลี่ซัมลี่เนี่ยก็เผยว่าทำไมคนถึงชอบเมืองไทยมากกว่าเมืองท้องถิ่น แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังชื่นชอบประเทศไทยเช่นกัน เขาเนี่ยเผยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันก็ชอบไปเมืองไทยเหมือนกัน ทุกปีเนี่ยฉันก็จะไปที่เมืองไทย สาเหตุหลักเลยก็คือเราจะได้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่หาไม่ได้จากมาเลเซีย อย่างเช่นถ้าเราไปที่ลังกาวีหรือว่าไปแถวๆนั้นน่ะมันก็คือบ้านของเรา อาหารลังกาวีน่ะมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่อาหารน่ะมันก็จะเหมือนบ้านของเรานั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าเราไปประเทศใกล้เคียงอย่างเมืองไทยแล้วล่ะก็เราก็จะสามารถลิ้มรสชาติอะไรก็ตามที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนได้ อย่างเช่นอาหารไทย หรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งมันก็หาได้ยากในมาเลเซีย และอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือฉันคิดว่ามันดีกว่าบ้านเราก็คือการเดินทางไปไทยนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนุกและน่าตื่นเต้น ไหนจะเรื่องราคาอาหารที่ดีมากไม่แพง ยกตัวอย่างเช่นลังกาวีกับภูเก็ตเนี่ยฉันสามารถใช้จ่ายได้น้อยลงเพื่อได้โรงแรมที่ดีที่สุด และอีกอย่างเลยก็คือยูทูบเบอร์ในมาเลเซียเนี่ยเมื่อเทียบกับในประเทศไทยก็ต่างกันมากในเมืองไทยเนี่ยพวกเขาไม่สนใจแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยสำหรับครีเอเตอร์จากทั่วโลกที่มารวมกันในที่เดียวยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวในมาเลเซียอย่างซาบาเนี่ยก็สวยงามมากๆ แต่ถึงแม้ว่าเราจะไปเที่ยวที่นั่นมาแล้ว แต่เราก็ไม่สามารถบินโดรนไปมาได้ เพราะว่ามีข้อจำกัดที่มากมาย และเพราะสาเหตุนี้เองคนจากทั่วทุกมุมโลกก็จึงไม่ทราบว่าในมาเลเซียนั้นมีอะไรอยู่บ้าง เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านของเราและจากคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะไปฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาเลเซียกันดีกว่าว่าเขาน่ะจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไร คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านแรก สิงคโปร์ไปมาเลเซียก็เพราะว่าราคามันถูกแล้วก็อาหารก็อร่อย มันก็เช่นเดียวกับคนมาเลเซียที่ไปเมืองไทยนั่นแหละก็เพราะว่าราคาถูกแล้วก็อาหารอร่อยคอมเมนต์ต่อมานะครับ คุยกันไม่รู้จบจริงๆไอ้เรื่องแบบเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี ราคาไม่แพง และก็มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ให้สำรวจ แต่ได้โปรดทำให้ทุกสถานที่ในมาเลเซียเนี่ยมีการท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นแบบประเทศไทยด้วยเถอะชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับ สวยก็จริง แต่ว่าถนนที่ซาบาน่ะก็แย่เหมือนกับดวงจันทร์เลย ขับรถก็ลำบากมาก ถ้าไม่คุ้นเคยน่ะอย่ามาขับที่นี่เลยนะ คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมา แม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะก็ยังมีราคาแพงเลย ถึงแม้จะอยู่ในประเทศมาเลเซียก็ตาม แต่เมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวแผงขายอาหารที่พักค่าขนส่งนะมันก็ยังแพงมากอยู่ดี ไม่แปลกใจหรอกใครๆเขาก็ชอบไปเที่ยวหาดใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับ ราคาแพงไม่ใช่สาเหตุหลักหรอกนะ แต่กฎหมายของเราเนี่ยมันเกินไป แค่ปาร์ตี้บนชายหาดก็โดนฟ้อง คนมาเที่ยวเล่นก็ไม่สนุก แค่นิดๆหน่อยๆก็ผิดกฎหมายแล้ว ใครเขาจะมา คอมเมนต์ต่อมานะครับ เห็นด้วยนะ อย่าว่าแต่ไทยเลย แม้แต่อินโดนีเซียน่ะราคาก็ถูกกว่า แล้วก็เป็นมิตรมากกว่าเรา ทั้งเที่ยวบินโรงแรมแล้วก็อาหาร คอมเมนต์ต่อมา คนที่อยู่ใกล้ชายแดนไทยเนี่ยอารมณ์ก็จะร้อนๆหน่อย เพราะว่าหลายคนชอบไปเมืองไทยมากกว่าประเทศของตัวเอง คำแนะนำของฉันเลยก็คือ ถ้าประเทศของเราน่ะมีที่เที่ยวที่มันน่าสนใจ และน่าไปเยือน คนนอกอ่ะเขาก็จะมาเองโดยที่ไม่ต้องบังคับ ถามตัวเองสิว่าทำไมคนถึงไม่ชอบประเทศของเรา ชาวมาเลเซียท่านต่อมาเห็นด้วยเลย ส่วนตัวน่ะฉันก็ชอบเดินทางไปต่างประเทศมากกว่าในมาเลเซีย เพราะมันน่ะราคาถูกกว่า และคุณน่ะก็จะได้วิลล่าหรู ในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าอินโดนีเซียราคาก็ถูกกว่า โรงแรมทั่วไปในมาเลเซียซะอีก ค่าใช้จ่ายไม่แพงเกินไป และการกินดื่มน่ะก็ถูกกว่า การบริการและการต้อนรับก็แตกต่างจากมาเลเซียมาก แค่นั้นแหละ นั่นน่ะก็คือทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะครับ เมืองไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเดินเล่นแล้วก็รับประทานอาหาร ฉันไปที่นั่นมาแล้ว สาม ครั้งต่อปี แล้วก็โชคดีนะที่ฉันสามารถไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศได้ คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมา เนื่องจากว่าฉันอาศัยอยู่ที่เประหลายครั้งเลยเนี่ยแล้วก็จึงขับรถไปที่ภาคใต้ของประเทศไทย สำหรับฉันเลยนะ เรื่องราคาถูกที่หลายคนพูดถึงอ่ะไม่จริงเสมอไป เรียกได้ว่าราคาสมเหตุสมผลมากกว่า จริงๆแล้วนะคนที่มาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าอยากได้บรรยากาศที่เหมือนได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เหมาะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวต่างประเทศแต่ราคาไม่แพง ไม่ต้องเวลาหยุดยาว ลังกาวีน่ะราคาแพงก็จริง แต่มันแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้น แต่มันน่ะไม่มีบรรยากาศแบบต่างประเทศทำให้คนน่ะไม่อยากไป ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็เห็นด้วย ประเทศไทยไม่ได้มีราคาถูกมากนัก แต่คนน่ะก็ยังอยากไปเที่ยวพักผ่อนหรือว่าเที่ยวเมืองไทยมากกว่าลังกาวีอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้ลังกาวีมันแพงมากเลย ถ้าเทียบกับวิวทางถนนภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยมันก็ดีกว่า แต่ถ้าอยากจะไปเกาะก็คงไปเปอร์เฮเตียหรือว่าเลดังมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันขับรถไปที่ไทยทุกปีเลยอย่างน้อยสองครั้ง ไม่ใช่ทางทิศใต้นะ แต่ฉันไปทางเหนือ ไม่ใช่เพราะว่ามันราคาถูกหรือว่าแพง มันก็มีข้อดีข้อเสีย น้ำมันราคาแพงนิดหน่อยเมื่อเทียบกับเรา แต่ว่าอาหารราคาถูกและก็คุ้มค่าจริงๆ โรงแรมก็เช่นกัน คุ้มค่ามาก ชาวมาเลเซียท่านต่อมา ฉันสนับสนุนไม่อยากให้ธุรกิจของเรานั้นตกต่ำ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ ฉันก็เลยยังพอใจกับการเที่ยวนอกมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใช่แล้วแหละ ฉันก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยชอบเมืองไทยมากเลยนะ ประสบการณ์เที่ยวเมืองไทยกับมาเลเซียเนี่ยแตกต่างกันมาก ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับ วันนั้นน่ะฉันไปที่กรุงเทพพักที่โรงแรมราคา แปดสิบ ริงกิต มันใหญ่มากและก็เพียงพอสำหรับทุกอย่าง รวมทั้งตู้เย็นเครื่องเป่าผมและก็อ่างอาบน้ำ สองสัปดาห์ต่อมาฉันมาพักที่โรงแรมในสลังงอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ริงกิต แพงมาก ห้องก็เล็ก แอร์ก็มีกลิ่นไม่ดี ชักโครกก็พัง ราคากับคุณภาพและการบริการและความแตกต่างกันนั้นน่ะ มันใหญ่มากเลย คอมเมนต์ต่อมา สำหรับคนมาเลเองแล้วเนี่ย ถ้าเราจะเที่ยวในประเทศน่ะมันก็แพง ไปเมืองไทยกันดีกว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ เห็นด้วยเลย ราคาเที่ยวในมาเลเซียเนี่ยแพงมาก แต่คุณภาพและการบริการก็ไม่ค่อยดี ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วเนี่ยราคาก็ถูกกว่า อาหารก็อร่อยกว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใครอยากจะเที่ยวมาเลเซียกันล่ะ มันไม่สนุกเลย แค่นิดหน่อยก็ผิดกฎหมาย แถมราคาก็แพงมาก ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่แพงจนเกินไปหรอก แต่เนี่ยมันเป็นนักท่องเที่ยวท้องถิ่นด้วยไง ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็เห็นด้วย ถึงแม้เงินเราจะน้อย แต่คนก็ยังอยากเที่ยวเมืองไทยอยู่ดี เพราะราคาน่ะมันคุ้มค่า ลองคิดดูสิว่าถ้าค่าเงินของเรามันสูงขึ้นน่ะมันก็ยังคุ้มอยู่ดี และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย